โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว WE HI-Capa 5.1R นะครับ อ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ ติดเล่นมุกซะแล้วเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะ ผมไม่รู้เรียกชื่อรุ่นผิดหรือเปล่านะ แต่ผมว่าใช่ 5.1R นะครับ ผมเองก็อ่องๆเหมือนกันนะช่วงนี้นะ <laughs> นะครับ โอเค 5.1R นะครับ เป็น WE นะผมตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 2,700 บาท พร้อมเล่น 3,000 บาท ฟรีค่าส่งนะครับ ตัวนี้มาอีกหนึ่งตัวที่สภาพโคตรใหม่นะฮะ ดู magazine นะครับ มีรอยแค่นิดนึงนะครับ magazine เนี่ยมีรอยนิดหน่อยถือว่าเป็นเรื่องปกติของปืนมือสอง เพราะว่าเราเสียบเข้าเสียบออกเนาะ มันก็เป็นรอยแล้วนะครับ แต่ปืนใหม่จริง ฉีดซิลิโคนนะครับ แค่นี้พอนะ ไม่ต้องฉีดเยอะนะครับ นิดๆหน่อยๆ พอเอาแค่พอประมาณนะครับ อ่ะ การที่ทำไมหลายๆคนสงสัยว่าทำไมผมถึงทำคลิปยาวๆอ่ะเดี๋ยวขออธิบายเราให้ดูภายนอกนะครับ ภายนอกนะครับ Weapon Elite .5.45 Auto นะครับ เป็นยิงลายร่องลึกนะ WE WE E-Tech นะครับ VTech WE VTech นะ E-Tech ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสกรีนลายร่องลึก.45 Auto ฝั่งนี้ก็.45 ACP ศูนย์หน้าศูนย์หลังสามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ ศูนย์หน้าเป็นศูนย์สีดำธรรมดาดำธรรมดานกสีเงินนะครับ safe นะครับ ใช้ได้ปลด safe หลังอ่อนใช้ได้กำหลังอ่อนลั่นไกใช้ได้ <laughs> นะครับ อ่ะดูข้างในกันเป็นหนึ่งตัวที่ผมไม่ต้องล้าง มันง่ายมากนะครับ นี่เลย ดูรอยพวกนี้สิ มันไม่มีรอยถลอกเลย คือแทบไม่ได้ยิงนะครับ คือบางทีอาจจะดึงสไลด์เล่นบ้าง มันก็ยังไม่กินรอย ถ้าดูลูกสูบนะครับ ไม่มีรอยให้ใหม่กว่านี้ไหม <laughs> นะครับ ให้ใหม่กว่านี้ไหม นะฮะ อ่ะหย่อนไปนะครับ นี่ครับจระบีเหลวเขาเรียกอะไรซิลิโคนเหลวนะครับ เข้มข้นนะครับ ทาไปเลยนะครับ เมื่อกี้ผมจะพูดแล้วผมก็ลืมไปแล้วขออภัยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะทาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มือลูบช่วยหน่อยนะฮะ เพื่อให้มัน ไหลไปตามร่องนะครับ ใครได้ไปนี่ไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะนี่ ทาซะหน่อย เนี่ยป้ายไปนิ้วไปป้ายก็ได้ หรือถ้ามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอที่ทาสีอ่ะ เรียกอะไรวะพู่กันนะครับ ทาไปได้เลยช่วยแต้มๆเข้าไปหน่อยนะครับ จะได้ไม่เลอะนิ้ว ผมใส่ถุงมือก็ช่างมันครับ แล้วก็เช็ดนะ เนี่ยส่วนเกินอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเนี่ยละเลงปืนไปได้เลย เพราะว่ามันก็เหมือนตัว สารเคลือบอยู่แล้วเนี่ยมันก็เงาปืนท่านก็เงาด้วยเห็นไหม หลายอย่างหลายอย่างนะครับ อ่ะต่อไปก็ ชุดบนนะครับท่านก็หยอดลงไปเลยอันนี้ไม่ต้องถอดล้างเลยผมแค่ลงสารหล่อลื่นก็พอนะครับ นี่ทาลงไปเลยนะครับ ปึ๊บเรียบร้อย การที่จะเล่นบีบีกันเนี่ยทำไมผมถึงชอบทำคลิปยาวๆและอธิบายให้คนเข้าใจทั้งเรื่องการดูแลรักษาทั้งเรื่องการเลือกซื้อนะครับเหมือนตัว Hi-Capa เนี่ยผมพูดสักนิดนึงนะครับเผื่อท่านใดอยากเลือกซื้อ Hi-Capa ส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนอกจากนะครับ ที่เราจะเจอเคส Hi-Capa บ่อยๆที่ผมรับซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอธิบายแบบละเอียดทีนึงในการเลือกซื้อ Hi-Capa และ 1911 นะครับ นะฮะเพราะผมมีตัว case study ด้วยประมาณ2ตัวนะครับอาการไม่เหมือนกัน นะครับผมแต่ก็หลอกตาคนที่ซื้อได้เหมือนกันอันแน่ นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแบบชุดใหญ่แต่นี้มาอธิบายคร่าวๆก่อนเพื่อท่านใดจะหาซื้อมือสองนะครับ ให้เขาเช็ค test ให้ดูหน่อยนะครับนะก็คือนะครับอันดับแรกนะครับถ้าเขาอ้างว่าแก๊สไม่มีนะครับหรือแก๊สหมดที่จะลองปืนนะครับให้เขาลองนะครับ ตอนต้องใส่สไลด์ก่อนอันนี้ลงจระบีขาวแล้วเนาะเราก็ใส่สไลด์กลับเข้าไป เดี๋ยวทำเป็นคลิปยาวๆอันหนึ่งอธิบายให้ฟังนะ ผมเจอกลเม็ดเยอะการรับซื้อมือสองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะครับ สำหรับคนที่ดูไม่เป็นผมก็สอนให้คนดูเป็นครับแต่ถ้าใครซื้อร้านผมไม่ต้องห่วงครับบีบีกันมือสองทุกตัวผ่านสายตาผมหมดนะครับแต่ถ้าตรงไหนผมเช็คผิดพลาดตกลงอ๋อไม่ต้องกลัวผมมีประกันนะครับผมไม่โยนปัญหาให้ลูกค้าอยู่แล้วผมเป็นช่าง บอกก่อนผมเป็นช่างผมก็ต้องพูดคือไม่ใช่พูดผมก็ต้อง service ลูกค้านี่นะครับอ่ะในเมื่อเราเช็คพลาดก็ไม่เป็นไรครับส่งมาเคลมได้ ผมมีประกันให้นะครับลูกค้าทุกคนนะไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับบีบีกันนะบีบีกันเนี่ยผมมีรับประกันให้1เดือน นะครับไม่ว่าจะเป็นอาการใดๆก็ตามเนี่ยคือถ้าเกิดอุบัติเหตุระบบมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยผมสามารถเคลมประกันได้หมดนะครับคือภายใน1เดือนเนี่ยคือ1อาทิตย์แรกเคลมฟรีฟรีทั้งค่าส่งกลับด้วยนะครับฟรีทุกอย่าง ถ้าเกิน1อาทิตย์แรกไปก็หลังจากอีก2อาทิตย์ก็คืออีก2อาทิตย์3อาทิตย์จะครบ1เดือนก็จะมีแค่ค่าส่งกลับนะครับ มีประกันนะครับไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่ามีท่านหนึ่งที่มาบอกผมว่าเขาเคยซื้อมือสองจากร้านอื่นนะครับแล้วพอปืนอยู่กับเขาเนี่ยปกติแต่พอส่งกลับไม่รู้ร้านไหนเพราะเขาก็ไม่ได้บอกผมก็ไม่รู้เขาก็มาแชร์ให้ฟังว่ามีเป็นบางร้านแล้วกันนะครับว่าเขามีประกันให้อยู่กับเขาน่ะปกติดีแต่อยู่กับลูกค้าอาจจะมีปัญหาเพราะอาจจะเป็นที่ลูกค้าก็ได้ อันนั้นก็อาจจะใช่นะครับแต่ลืมนะครับว่ามันอาจจะเป็นผิดพลาดจากทางคือผมเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมตีความผิดพลาดของผมเองก่อนนะครับอยู่ดีว่าเฮ้ยผมเช็คมาละเอียดหรือเปล่าทั้งที่ลูกค้าเพิ่งได้เล่นไปวันเดียวแล้วมีปัญหา นะครับผมก็เลยตีเป็นความรับผิดชอบของร้านคือตัวผมเองครับผมอาจจะเช็คผิดพลาดตรงไหนอะไรตรงไหนผมเลยมีประกันให้ลูกค้าอุ่นใจว่าโอเคซื้อร้านผมเนี่ยมีประกันให้พังส่งกลับมาซ่อมเคลมฟรีทุกอย่างนะครับถ้าเกิน1อาทิตย์แรกก็เสียค่าส่งกลับนะครับผมซื้อร้านผมสบายใจได้นะครับ1เดือนแรกท่านมีประกันรับรองเลยว่าพังปุ๊บส่งซ่อมฟรีเคลมได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะถือว่าผมเป็นช่างเนี่ยผมก็ต้องรับผิดชอบในจุดที่เสียหายถ้าเกิดผมมองข้ามจุดเล็กๆไปนะครับก็มันอาจจะมีผิดพลาดกันได้เพราะว่าบางทีงานผมเยอะเช็คไม่ละเอียดอาจจะมีตกหล่นนะครับก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้นะฮะ อ่ะโอเคอันนี้ผมให้เช็คคร่าวๆก่อนนะไปซื้อ Hi-Capa 191นะครับ สองรุ่นเนี้ยที่จะมีปัญหาหลักๆที่สามารถหลอกสายตาพวกท่านได้นะครับก็คือ ถ้าเป็นตัว gen ใหม่ๆจะเป็นเข็มหลอกแบบเนี้ยถ้าเป็น gen เก่าคืออันดับแรกให้สอนดู gen ก่อนคร่าวๆ gen เก่าจะไม่มีเข็มหลอก gen ใหม่จะมีเข็มหลอกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาท่านจะซื้อมือสองเนี่ยถ้าเขาไม่มีแก๊สรองไม่เป็นไรครับให้ท่านใช้วิธีการให้เขาขึ้นสไลด์ปุ๊บแล้วให้เขากดไกแบบนี้ ไม่ต้องกดหลังอ่อน อันดับที่1อันดับที่2นะครับให้เขากำหลังอ่อนแล้วลั่นไกแบบนี้ นะฮะเพื่อดูว่าเสียงไกมันแน่นไหมหรือว่าระบบมีปัญหาไหมเพราะว่าบางที เขาแค่ง้างนกและเทสให้ท่านดู ไกมันจะสับลงแต่มีบางจังหวะที่ไกกดปุ๊บแล้วเหมือนมีอาการสะดุด2ชั้นคือกึกกึกแต่เราดูในคลิปอะบางทีอาจจะมองไม่ค่อยทันนะครับ มันหลอกตากันได้นะ แต่เนี่ยคือสับโป๊ะเดียวเข้าแน่นอนนะครับก็คือเนี่ยให้สอนดูคร่าวๆก่อนเป็น2อย่างนี้เดี๋ยวทำคลิปละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมี case study 2ตัวมาที่เขาส่งมาขายผมแล้วก็ ไม่อีกตัวหนึ่งเขาพูดตรงๆแล้วกันแต่เป็นอาการแฝงที่ผมเห็นนะครับแต่อีกตัวหนึ่งคือเหลี่ยมมานะครับ ก็ไม่เชิงเหลี่ยมแล้วกันเขาไม่รู้แล้วกันว่ามีปัญหานะครับแล้วมันมาเจอปัญหาที่ผมนะครับโอเคก็ประมาณนี้สอนให้ดูคร่าวๆแล้วก็ทำความเข้าใจเรื่อง ประกันด้วยนะครับเผื่อท่านใดเข้ามาใหม่เนาะโอเคประมาณนี้ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคมาทดสอบยิงเจ้าตัว WE HI-Capa 5.1R นะครับสภาพโคตรนางฟ้ามีใครให้ใหม่กว่านี้ไหม นะฮะอัดแก๊สนะครับ 6-10 วินาทีโดยประมาณแล้วค่อยๆปล่อย ปึ๊บ ลูกที่ผมใช้วัดความแรงจะเป็นลูก 0.20 นะครับ ผมจะใส่ไปก่อนประมาณสัก 4-5 นัดนะครับ เรียบร้อยนะครับผมต้องนับก่อนนะกี่นัดนะครับจะได้ยิงความแรงได้ถูก 6 นัดนะครับต่อไปผมจะใส่ลูก 25 ลงไปด้วยนะครับ ในโซนที่เหลือนะครับเพราะผมจะได้ เทสยิงทีเดียวนะครับ เรียบร้อย นะครับ วัดความแรงก่อนนะ6 นัดนะครับวัดความแรง 348 350 352ไม่ขึ้น345นะครับ6นัดนะเมื่อกี้ยิงไป5นะครับต่อไปอีกนัดหนึ่ง338นะครับความแรงถือว่าเยอะพอสมควรนะประมาณ350กับวันนี้อากาศเย็นๆสบายๆนะครับประมาณ25องศา ฝนไม่ได้ตกครับแต่อากาศเย็นเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ถือว่าแรงพอสมควรนะโอเคต่อไปเราไปดูความแม่นยำนะครับ โอเคไหมเป้า10เซนหรือ20เซนนะครับระยะประมาณ10เมตรนะครับอ่ะดูกันว่ากับเจ้าตัว Hi-Capa 5.1โอ้มองยากเหมือนกันนะเนี่ย เป้าใหญ่ง่ายๆครับแต่เป้าเล็กนี่ยากเพราะว่าส่วนด้านหลังมันดำครับมองยาก โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะประมาณ10เมตรนะครับผมแล้วก็ทุกครั้งเวลาเรายิงเสร็จแล้วเราต้องขึ้น safe ไว้นะครับเผื่อไว้ก่อนนะครับ safety first นะครับคือป้องกันอันตรายไว้ก่อนนะครับเผื่อเรานิ้วเข้าโก่งไกหรือว่า อุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเผลอนิ้วเข้าโก่งไกจังหวะที่เรากำไกเงี้ย อาจจะลั่นได้แล้วก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับขึ้น safe ไว้ทุกครั้งนะถ้าเราใส่แม็กใส่ลูกใส่แก๊สแล้วนะครับผมกด safe นะครับ10เซน20เซนระยะได้ประมาณ10เมตรนะครับ ยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหา โอเคไหมยิงได้ปกติครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมส่วนเจ้าตัว magazine นะครับเราเล่นเสร็จแล้วเราก็แก๊สคาแม็กไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องเอาออกนะครับผมอันดับแรกหลังจากเล่นเสร็จเราก็แม็กออกนะครับเหมือนเดิมนะทุกครั้งสำหรับพวกปืน magazine นะครับเราควรแม็กออกก่อนนะครับเพราะว่าการผิดพลาดอะไรตรงไหนเผื่อลูกมันโดดเข้าไปคาอยู่ในนี้นะครับอะไรใดก็ตาม safety อันดับแรกเราต้องเคลียร์แม็กออกก่อนนะครับแก๊สในแม็กเอาไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องเอาออกแล้วก็อย่าอัดจนเต็มถ้าอัดเต็มเดี๋ยวแม็กพัง นะครับอัดเต็มอากาศร้อนอากาศมันจะขยายตัวแก๊สจะขยายตัวทำให้แม็กบวมถ้าอากาศเย็นไม่น่ากลัวครับกลัวอากาศร้อนเดี๋ยวแม็กมันบวมนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะพังซะก่อนแล้วก็แก๊สรุ่นใหม่มีซิลิโคนในตัวอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะO-ring จะเสื่อมสภาพนะครับไม่กัด O-ring แน่นอนนะครับไว้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าไม่อัดไว้ก็ O-ring ก็จะเสื่อมสภาพไวนะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่เสื่อมสภาพมันเสื่อมสภาพครับแต่แค่เรายืดระยะเวลามันออกไปแต่เท่านั้นเองนะครับผมอันดับต่อไปนะครับลูกหมดสไลด์ค้างใช้วิธีการดึงสไลด์ถอยหลังลง ถ้าดึงแล้วไม่ลงดึงกดปล่อยลั่นไกให้ใช้วิธีนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นการ save เรื่องเจ้าตัว ตัวนี้ ตัวบล็อกไอ้เขาเรียกตัวร่องสไลด์ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวเบรกสไลด์ ตัวเนี้ยมันเฉียงอยู่ 90 องศาเห็นไหมตรงๆแนวแนวอาจจะเฉียงหลังไปนิดนึงนะครับ ไม่ถึง 45 ด้วยนิดนึง ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะได้เตะ ขัดแขวน ถ้าเราตบคันแขวนสไลด์ มันจะกินเนื้อตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสไลด์มันสึกนะครับผม แต่ถามว่าเวลามันเตะแขวนเนี่ยมันจะสึกไหมมันสึกแล้วครับ แต่ว่ามันช้ามาก ถ้าเราเล่นแบบเนี้ยมันเป็นวิธีการที่ถนอมวัสดุนะครับ ไม่วัสดุมันพังไวนะครับ โชคดีแค่สไลด์สึกนะครับ ลูกหมดมันสไลด์จะไม่แขวนก็ยิงได้เรื่อยๆ โชคร้ายนะครับ มันก็จะร้าวขึ้นมาบนนี้ มีโอกาสร้าวได้นะจ๊ะนะครับผมอ๋อแล้วก็ตัวนี้นะครับ สไลด์ถีบค่อนข้างหนัก น่าจะบวกพอแก๊สด้วย แล้วก็ ไกเนี่ย ค่อนข้างนุ่มนิดนึงนะครับใช่ว่านิดนึงไม่ได้มากนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยยิงปืนสไลด์ เขาเรียกอะไรถ้าเป็น standard บีบีกันทั่วไปผมว่ามันประมาณนี้แต่ผมว่ามันนุ่มกว่ากันนิดนึงนะครับ ไม่มากไม่มาก แต่ก็นุ่มกว่ากันนิดนึง นะครับ ก็นั่นแหละไว้ยิงสนุกสนุกนะครับผมโอเคเนาะนะครับอย่าลืมนะเล่นบีบีกันนะครับ ล้างทำความสะอาดด้วยนะครับ ผมนานๆครั้งถ้าคนยิงไม่บ่อยนะครับ แต่ว่าอย่าปล่อยมันแห้งนะ ไม่งั้นพวกอุปกรณ์ต่างๆมาอารมณ์ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนรถยนต์นะครับ ถ้ามันมีน้ำมันในห้องเครื่อง หรือในน้ำมันในปืนบ้างเนี่ย มันก็จะทำให้อัตราการสึกหรอเนี่ยช้าลงนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่สึกหรอเลย มันสึกหรอแน่ๆครับ มันพังแน่ๆ แต่ที่ว่าเราจะดูแลมันยังไงแค่นั้นเองนะครับผม ดูแลดีก็อยู่ดูแลนาน ดูแลไม่ดีมันก็พังไวแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สโลแกนร้านผมก็คือ ดูแลถูกกว่าซ่อมเสมอนะครับ ปล่อยให้เรื่องเขาเรียกว่าปล่อยให้เรื่องวัสดุเสื่อมตามอายุตามเขาเรียกว่าการเสื่อมสภาพของวัสดุเนี่ยเป็นไปตามอายุการใช้งานนะครับเนาะโอเค ประมาณนี้ครับท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ BK Airsoft นะครับผมหรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ